เราจะนอนเหมือนวางกายวางใจ เหมือนเราก็จะ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไป ปล่อยให้น้ำหนักตัวเนี่ยไหลลงไปสู่พื้นเป็นธรรมชาติ เราจะไม่เกร็งร่างกายส่วนใดๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองสำรวจดูนะ ตอนนี้เราจะรู้สึกเลยว่าน้ำหนักตัวเราเนี่ยตั้งแต่ศีรษะ ต้นคอ หัวไหล่ แผ่นหลัง สะโพก จนถึงข้อเท้าเนี่ย มันทิ้งลงไปที่พื้นอย่างสมบูรณ์แบบ เราอาจจะแยกขาห่างจากกันพอประมาณ นะลองขยุ่มปลายเท้าตึง เราจะตึงไปถึงน่องและสะโพก แล้วก็คลายกระดิกนิ้วเขย่าเข่าเบาๆ ให้เท้าของเราเนี่ยสบาย นะกระดิกนิ้วเท้าอ่าแล้วเราก็รับรู้ถึงความรู้สึกของความสบาย ถ้าไม่แน่ใจก็กางนิ้วออก ตึง แล้วก็เขย่ากระดิกเบาๆ จนกระทั่งเรารู้สึกว่าปลายเท้า ฝ่าเท้า เอ็นร้อยหวาย น่องสะโพกของเรานั้นเริ่มเบาสบาย แล้วก็ปล่อยให้เขาเนี่ยเบาสบายวางไปกับพื้น เดี๋ยวเราจะขยับ มาที่บริเวณหัวไหล่ ต้นแขนฝ่ามือของเรา ลองกำมือแน่นๆนะหงายฝ่ามือขึ้น นะแล้วก็เกร็งนิดนึงมันจะรู้สึกตึงอาจจะยกขึ้นมาจากพื้นเล็กน้อย เราจะรู้สึกตึงไปทั้งฝ่ามือต้นแขนจนถึงหัวไหล่ รับรู้ความตึง ใจก็กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วก็คลายโอ้โหมันจะเบาว่า ตั้งแต่ต้นแขนไปถึงปลายนิ้ว แล้วก็กระดิกนิ้วเบาๆนะวางฝ่ามือหงายฝ่ามือแล้วก็ ห่างจากลำตัวสัก หนึ่งฝ่ามือ ลองกระดิกนิ้วเบาๆรับรู้ความสบายของแขนของมือทั้งสองข้าง คราวนี้เราลองกดคางลงนะ ให้ต้นคอของเราแนบไปกับพื้น เราจะรู้สึกตึงไปทั้งต้นคอและหัวไหล่ รับรู้ความตึงที่บริเวณต้นคอหัวไหล่สักพักหนึ่ง ความตึงปรากฏชัดดีแล้วแล้วก็คลายรับรู้ความสบายที่เกิดขึ้นที่ต้นคอของเราขยับศีรษะเบาๆรับรู้ความสบายของต้นคอ ถ้าไม่สบายก็เกร็งก็นิดนึงห่อเข้าแล้วก็คลายเปิดไหล่ก็ได้ พอเรารู้สึกว่าต้นคอของเราสบายแล้ว เราก็มานอนอมยิ้ม รับรู้ความสบายตั้งแต่หัวจดเท้าของเรา ให้เราเนี่ยรับรู้ถึงว่าร่างกายของเราตอนนี้เนี่ยเขาสบายสบาย เราจะให้เขาได้อยู่เฉยๆให้เขาได้พัก ด้วยความรักความเมตตาของเรา เมื่อใจเราเนี่ยไปรับรู้ถึงความสบายของร่างกาย ตอนนั้นเราก็จะมีร่างกายนะที่เป็นวิหารธรรมที่มีความสุขให้ใจเราอยู่ ใจเราก็จะสงบลงตามไปกับความสบายของร่างกาย เป็นความรัก ความปรารถนาดีที่มีต่อร่างกายของเราอย่างเป็นรูปธรรมเลย แค่เรายิ้มแล้วก็ชื่นชมร่างกายของเรา นอนอมยิ้มไม่กัดฟันไม่ดุนลิ้นหลับตาพริ้ม แล้วก็ชื่นชมร่างกายของเรา ว่าเขาเนี่ยทำงานให้กับเราอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยมาไม่รู้เท่าไหร่ หัวใจก็เต้นไม่เคยหยุด ปอดก็หายใจอยู่ตลอดเวลา นะทำให้เราเนี่ยมีร่างกายให้ใจของเราเนี่ยได้อาศัยอยู่มายาวนาน ให้เราเนี่ยมีร่างกายและก็จิตใจได้เจริญกุศลมาตลอด นะบางครั้งเราก็ไปทำบาปทำอกุศลบ้าง ต่อไปนี้นะเราจะตั้งใจใหม่ ที่จะใช้ร่างกายและก็จิตใจนี้ในการให้เกิดแต่กุศล แล้วก็จะดูแลเขา นะให้เขาเนี่ย ได้มีความรู้สึก มีความสุขกายสุขใจ นะให้ให้เราแผ่รอยยิ้มไปทั้งร่างกายของเรา ด้วยความรักในตัวเรา ให้ทุกส่วนของอวัยวะน้อยใหญ่ของเราเนี่ย รู้สึกความรักความปรารถนาดีของเรา ที่เราให้เขาได้พัก โอ้เรามีความสุขนะแล้วเราก็แผ่ความสุขไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายให้เทวดา ที่ดูแลสถานที่แห่งนี้นะ แผ่ไปให้กับทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเรา โลกนี้เป็นโลก แห่งความสุข ตอนนี้เราปล่อยทุกอย่างวางทุกอย่างทิ้งไปแบบสบายๆนะเดี๋ยวเราจะปล่อยกายปล่อยใจของเราให้ มีความผ่อนคลายมากขึ้นอีกไปกับลมหายใจ พยายามหายใจเข้าลึกๆแล้วก็รู้ตื่นเบิกบานมีพลังไปกับลมหายใจเข้า แล้วก็หายใจออกยาวๆที่สุดเท่าที่จะยาวได้ แล้วก็ผ่อนคลายไปกับความรู้ตื่น เบิกบานผ่อนคลายไปกับลมหายใจออกยาวๆลองทำดูด้วยตัวเองสักพักหนึ่ง ให้รู้ตื่นเบิกบานไปกับลมหายใจเข้า รู้ตื่นเบิกบานไปกับลมหายใจออก หายใจเข้าก็เบิกบานมีพลัง หายใจออกก็เบิกบานผ่อนคลาย เดี๋ยวเราจะปล่อยลมหายใจของเราให้เป็นธรรมชาติ แต่ยังตามรู้ตื่นเบิกบานไปกับลมหายใจเข้า แล้วก็รู้ตื่นเบิกบานไปกับลมหายใจออกต่อไป